หนูถือไว้ให้ค่ะ
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยอีกหนึ่งบทกลอนนะคะอาจารย์กับเรื่องราวของมารุมค่ะมาเดี๋ยว
อ๋อใช่ใช่ <laughs> อ๋อโอ้เอากันง่ายๆอย่างนี้เลยนะอืม
ช่วยค่ะอาจารย์ อ่านอย่างนี้เลยค่ะ
ปลูกมะรุมข้างบ้านโบราณว่าเคราะห์ร้ายจะรุมมาทั้งหน้าหลังทุกร้อนมาลงมาตุ่มกลุ่มใจจังกลุ่มความหวังพังพับลงยับเยินถ้าปลูกมะรุมหน้าบ้านจะการดนผู้คนยกย่องสรรเสริญตั้งแคร่ไม้ไผ่นั่งนอนเพลินคนเดินผ่านเห็นเป็นเอิ้นทักแล้วถ้าปลูกขนุนที่หลังบ้านก็โบราณก็จะว่า
<laughs> ยังไงคะ
ช่วยหนุนเนื้อนาบุญญาหนักขนุนหนังขนุนเนื้อเอื้อคุณนักช่วยหนุนศักดิ์ศรีเสริมเพิ่มบารมีอันนี้เป็นความเชื่อของ
อ่า อ่าค่ะ
ของคนชาวบ้านพื้นบ้าน
เป็นกลอนที่เปลี่ยนไปด้วยพลังความเชื่อ นะคะ
ถ้าจะ คนสมัยใหม่ก็อาจจะว่างมงายเนาะ
แต่แต่ไม่นะคะเพราะก็ได้ยินกันมาแต่โบราณโบราณเนาะกับอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆคือที่เขาบอกว่าปลูกเพราะว่าเห็นมันมีประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์จริงก็หยิบจับมาทำอาหารได้ตลอดเหมือนกัน
อืม เมื่อกี้ลองลองสับไปนิดหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ปลูกมะรุมเนี่ยถ้าปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเคราะห์ร้ายจะมารุม
ค่ะ ค่ะ
ก็มะรุมนี่ก็ต้องปลูกไว้หลังบ้านถ้าขนุนก็เหมือนกัน
อ๋อแก้เคล็ดใช่ไหมคะ
อ่าถ้ามะยมเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านคนผ่านไปผ่านมาจะนิยมนะ
ค่ะ
ถ้าปลูกขนุนก็ ไปหลังบ้านจะได้หนุนถ้าปลูกไว้หน้าบ้านเดี๋ยวหนุนกลับ
อ๋อ
<laughs> อะไรก็เป็นความเชื่อ
ค่ะ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่สะท้อนเรื่องของเรื่องราววิถีความเป็นอยู่ของคนในชนบทแล้วก็ความเชื่อด้วยนะคะ สำหรับเล่มนี้จริงๆตอนแรกตั้งใจแต่งให้เป็นหนังสือนอกเวลาหรือเปล่าคะ
อืมหนังสือนอกเวลานี่มันเป็นเรื่องของทางกระทรวงเขามากกว่าที่เขาจะหยิบเล่มไหนออกมาเป็นข้อสังเกตเนาะเหมือนกับนำมากองไว้หลายๆเล่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้บังคับให้ให้ให้โรงเรียนไหนอ่านหรือให้ใครอ่าน
อืม
แต่ว่าตั้งไว้เป็นข้อสังเกตว่าเออถ้าหยิบเล่มนี้มาก็ก็ก็จะได้ได้ประโยชน์
ค่ะถ้าพูดถึงทั้งฉันทลักษณ์ต่างๆรวมไปถึงหนังสือนอกเวลาค่ะมีส่วนผลักดันให้เป็นอาจารย์ไว้อย่างทุกวันนี้ยังไงบ้างคะ
สมัยผมเป็นเด็กยังไม่มีการคัดเลือกหนังสืออ่านนอกเวลาเอามาเอามาวางให้เห็นนะว่าเล่มไหนบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าจะนึกถึงวรรณกรรมที่ประทับใจนะ ก็ กมนิษฐ์วาสิทถี
ค่ะ
อืม พอรุ่นหลังๆมาเขาจะอ่านผู้ใหญ่ลีกับนางมากันใช่ไหม
หนูไม่ทันเลยหนูนิกกับพิมพ์อย่างเดียวเลย
ไม่ทันนิกกับพิมพ์นิกกับพิมพ์นี่ก็
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าวรรณกรรมบางเรื่องเนี่ยมันมันเปลี่ยนชีวิตเราเลย
ค่ะ
มันเปลี่ยนชีวิตเราเลย
ค่ะ ก็คือสามารถเปลี่ยนมุมมอง
อย่างเช่นอย่างเช่น กามนิตวสิทถีกามนิตเนี่ยตามหาพระพุทธเจ้าเพราะว่ามีความทุกข์นะนั่งนั่งคุยกับพระพุทธเจ้าอยู่ทั้งคืนแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธองค์พอวัน
ค่ะ อ่า
พอรุ่งขึ้นก็
ค่ะ
จากพระพุทธองค์มาบอกว่าจะไปหาพระพุทธเจ้า
ค่ะ
จะไปตามหาก็เลยถูกบัวบ้าขวิดตายอันนี้มันก็เตือนเราว่าบางทีเราอยู่ใกล้เนี่ยแต่เราไม่รู้
อืม ค่ะ
เราไม่เห็นคุณค่า
อืม
นี่ความคิดจากวรรณกรรมตรงนี้ก็ มามาอยู่ในตัวเรา
ค่ะ เอกลักษณ์อีกอย่างของงานเขียนของอาจารย์ก็คือเรื่องราวของธรรมชาติ แล้วก็เน้นเด็กๆที่ยังอยู่ในวัยเยาว์ทำไมถึงเน้นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ล่ะคะ ที่อยากให้อ่านหนังสือของเราอะค่ะ
คือผมเขียนหนังสือไม่ว่าบทกวีหรือเรื่องสั้นเนี่ยจะมีตัวละครที่เป็นเด็กเยอะมาก
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยเคยผ่านวัยเด็กแล้ววัยเด็กเนี่ยเป็นเป็นความทรงจำที่สวยงาม
ค่ะ
แม้แต่ความทุกข์ยังสวยงามเลยตอนเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับอย่างเพื่อนแกล้งเรา แล้ว เราย้อนกลับไปโอ้ทำไมตอนนั้นโกรธจังเลย
ค่ะ
แต่ว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องง่ายๆหมดเลยอย่างที่เขียนไว้ในคำนำว่า
อืม ค่ะ
เราทุกคนเนี่ยล้วนเคยผ่านวันเวลาที่ความสุขเป็นเรื่องง่าย
ค่ะ
เด็กๆนี่มีความสุขง่ายนะแล้วรวยก็รวยง่ายแค่เด็ดใบไม้มา
อืม
สมมุติเป็นเงิน
ก็มีเงินแล้วอืมค่ะ
มีเงินแล้วร่ำรวยแล้วแล้วเวลาจะจะเลิกก็เลิกง่ายก็เพียงแต่โยนใบไม้ทิ้งไป ใช่ไหมครับคือไม่เอามายึดไม่เอามาถือ
อืม
วันเวลาที่ความสุขเป็นเรื่องง่ายเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยใช้ตัวละครเด็กๆเนี่ยมามาเขียนบ่อยบ่อยครั้ง
ค่ะ ก็เลยอยากจะย้อนว่าการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆ หรือว่าให้เด็กอ่านเนี่ย มันจะมีความยากอยู่ตรงไหนหรือเปล่าคะ
มันยากตรงที่ว่าเราจะทำให้มันง่ายนั่นแหละ
อ๋อ ทำให้อ่านง่ายเข้าใจง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คือคนที่เขียนหนังสือมาระยะหนึ่งเนี่ย การเขียนหนังสือมันเป็นงานทางความคิดใช่ไหมคนก็จะคิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยนักเขียนก็จะคิดไปเรื่อยยิ่งคิดยิ่งซับยิ่งซ้อนไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่พอจะมาเขียนเรื่องเด็กเราก็ต้องถอยกลับมา กลับมาหาความง่ายซึ่งตรงนี้จะทำยากเขียนให้เด็กอ่านได้ให้คนทั่วไปอ่านได้แล้วก็
ค่ะ อืม
เห็นเสียงหัวเราะเห็นรอยยิ้มเห็นน้ำตาของเด็กๆในในในความรู้สึกที่คนอ่านแล้วก็รับได้จริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่งั้นเราจะใช้ภาษายากเกินไปเล่มนี้ก็พยายามที่จะไม่ใช้คำยากเลย
ค่ะ ค่ะ เมื่อเบรกแรกมีคุยค้างกันไว้นิดนึงเรื่องของการเริ่มต้นกับการเป็นนักกลอนตัวจริง อย่างการเริ่มประกวดที่โรงเรียนล่ะคะ อาจารย์ไว้ตอนนั้นมีเป็นโครงการหรือกิจกรรมยังไงคะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะประกวดวันสุนทรภู่เนาะวันแม่ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ประกวดคำขวัญประกวด คำตามเทศกาลแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ
เขาจะ มีวันสุนทรภู่อยู่วันเดียวนั่นแหละ <laughs> แล้วก็จำได้ว่าเวลาครูให้แต่งกลอนเนี่ยจะมีเพื่อนๆมามาจ้างแต่ง
อ๋อจ้างแต่งไปประกวดอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> จ้าง จ้างแต่งส่งครูเพราะว่ากลัวกลัวโดนครูตีคือจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่ไม่ชอบแต่งกลอนเลย
ส่งคุณครู อ๋อ ค่ะ
ก็ ก็อาจจะมามาจ้างแต่งเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวกลางวันบ้างอะไรบ้างนี่
ค่ะ
ด้วยความที่เรามีความสุขเนาะเราก็แต่งให้แต่งให้แต่งให้ที่เวลาตัดสินขึ้นมาปรากฏว่าสำนวนเราที่
ที่แต่งให้
ของเราที่เราเขียนแต่แต่งให้เพื่อนได้รางวัล <laughs> แต่งให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนได้รางวัลในในชื่อเพื่อน
ค่ะแต่งให้เขาอ้าว อย่างนี้ก็ต้องแอบภูมิใจหรือเปล่าคะเพราะไม่ใช่ชื่อเรา
แอบภูมิใจฮะ ภูมิใจออกนอกหน้าแล้วก็แกล้งปล่อยข่าว
<laughs> แกล้งปล่อยข่าวด้วย
อ่าเสร็จแล้วก็จะต้องโดนทำโทษสิ
จนคุณครูรู้ใช่ไหมคะ
<laughs> จนคุณครูรู้
แล้วคนไหนจะโดนทำโทษมากกว่ากันคะถ้าเป็นแบบสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
อืมแล้วหรอกครูท่านก็ทำโทษไปเป็นพิธีรีตองไปอย่างนั้นเองท่านตีท่านก็ตีเบาๆ
นะ ค่ะ
ตีด้วยความเอ็นดูนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า รางวัลเนี่ย เด็กๆอ่ะสำหรับเด็กๆมันมีความหมายมากนะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแรกเริ่มนะคะในการเริ่มประกวดขึ้นมา
แรกเลย
แล้วพอเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตก็เห็นว่าก็ยังเป็นบทกลอนใช่ไหมคะ
เป็นกลอนครับ
อืม
ก็คือเริ่มมาจากสายบทกวีโดยตรงเลย
ค่ะ
จนกระทั่งได้รับรางวัลกวีซีไรต์แล้วจึงหันไปเขียนเรื่องสั้นเขียนนิยายบ้าง
ค่ะแต่ประวัติของอาจารย์ไว้น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งที่บอกว่าต้องตีพิมพ์หนังสือคือบางครั้งไปกู้ยืมเงินบ้างบางครั้งเงินตัวเองบ้างเพื่อที่จะตีพิมพ์แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีไม่มากหรอคะถ้าเทียบกับในอดีตกับปัจจุบันนะคะอาจารย์
อืมสมัยนั้นมันไม่มีการประกวด
ค่ะ
ไม่มีการ ไม่มีองค์กรต่างๆเนี่ยมาส่งเสริม
อืม ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่ก็ เดินทางมาด้วยเท้าของตัวเอง <laughs> คือปั้นตัวเอง
อ่า ค่ะ
กันแทบทั้งนั้น
อ๋อ
ถ้ารอถ้ารอสำนักพิมพ์เชิญ ไปพิมพ์เนี่ยขอต้นฉบับเนี่ยก็ต้องใช้เวลานาน
ค่ะ อืมจำเล่มแรกได้ไหมคะ
อืมชื่อตุ๊กตารอยทรายเขียนไว้ตอนอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ค่ะ
แล้วก็มารวมเล่มตอนอายุยี่สิบหก
อืมมีสักท่อนสักตอนที่บอกถึงความเป็นตัวตนของเล่มนั้นไหมคะอาจารย์
ก็ตุ๊กตารอยทรายนอนรายลืมตาแดดดำส่องมาตุ๊กตานอนกินตุ๊กตารอยทรายนอนรายลืมตาดวงตาโง่งมลมพัดกลบไปตายคาแดดดำถามว่าฟังแล้วงงไหม
อืม มีสับสนเล็กน้อยค่ะ
<laughs> อืมก็เปรียบเทียบว่า คนเราเนี่ยก็เหมือนภาพเขียนบนพื้นทรายที่เด็กๆเขียน
อืม
พอลมพัดกลบไปก็สลายไปเหมือนชีวิตเราเกิดมาอยู่บนโลกเนี่ยพอลมสายลมแห่งอนิจจังพัดกลบไปแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปเหมือนภาพเขียนบนพื้นทรายที่ถูกทรายถูกลมพัดกลบไปก็หายไป
ค่ะ อ่า อืมค่ะ
จากโลกนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะแต่ตอนนั้นทำไมถึงต้องถึงกับกู้เงินออกมาเพื่อที่จะตีพิมพ์เองล่ะคะอาจารย์
อืมก็คงเป็นเรื่องธรรมดามั้งคน
อืม
คนชอบขี่จักรยานก็ต้องเก็บตังค์ไปซื้อจักรยานใช่ไหม
อืม
คนชอบกีตาร์ก็ต้องหาตังค์ไปซื้อกีตาร์คนชอบเขียนหนังสือก็ต้องเอาเงินนี้ไปไปพิมพ์หนังสือของตัวเองก็คงเป็นเรื่องความชอบตามปกติธรรมดาแล้วแต่ใครจะชอบทางไหน
ค่ะ อ่าแต่ถ้าเทียบกับเออในปัจจุบันนี้คนที่รักเรื่องฉันทลักษณ์กาบกลอนน่าจะมีโอกาสมากขึ้นใช่ไหมคะถ้าพูดถึงช่องทางในการเกิดในการเป็นกวีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ครับ องค์กรต่างๆเนี่ยสนับสนุนงานเขียนมากขึ้นทั้งเอกชนทั้งรัฐบาล
อืม ค่ะ
ก็มีสนามที่จะประกวดประลอง
อืม
เยอะแยะมากเรียกว่ามากกว่ายี่สิบในรอบปีเนี่ย
ค่ะ
ก็ทุกคนก็สามารถที่จะส่งเรื่องไปประกวดแล้วพอผ่านคณะกรรมการแล้วเกิดได้รางวัลขึ้นมาเนี่ยเท่ากับเขาเริ่มเดินก้าวแรกได้
อ่า ค่ะ อืม
ก็จะเป็นที่สนใจมากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีเลย
ค่ะ
ทุกคนต้องแจ้งเกิดเองด้วยความอุตสาหะวิริยะ
อ๋อ ด้วยความยากลำบากเลยใช่ไหมคะอะไรอย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าสนใจจะตีพิมพ์เนี่ยอาจารย์จะตีพิมพ์สักประมาณกี่เล่มอะไรยังไงกะยังไงอะคะช่วงนั้น
ตอนนี้พิมพ์ครั้งแรกก็จะ สองพัน เนาะยอดยอดที่
ค่ะ
สองพัน นักเขียนมีชื่อเสียงก็อาจจะ
อืม
สามพัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพิมพ์ด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีอะไรนะ on on demand ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ แล้วอีกทางก็คือสามารถที่จะเขียนผลงานของของตัวเองเนี่ยโพสต์เข้าไปใน อะไรนะ อินเทอร์เน็ต
ในตามบล็อกหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆใช่ไหมคะ
ตามบล็อกตาม ตาม Facebook ตามอะไร
อ๋อ
ก็มีช่องทางที่จะเผยแพร่ผลงานตัวเองได้ไม่ต้องไม่ต้องไปกู้เงินมาพิมพ์เป็นเล่ม
ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ก็ยังเดินทางเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะประสบการณ์มานำเป็นเขียนเป็นบทกวีต่างๆอยู่
ครับ
ช่วงนี้ยังเดินทางบ่อยเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์ไว้
ก็ ก็เดินทางสม่ำเสมอแต่พูดให้ฟังแล้วว่าการเดินทางมันมีอยู่สองอย่างนะก็คือเดินทางออกไปข้างนอกกับเดินทางเข้าไปข้างในนักเขียนน่าจะเดินทางออกไปข้างนอกให้ไกลและเดินทางกลับเข้าไปข้างในให้ลึก
อืม ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนหรอกทุกคนจะต้องเดินทางไปข้างนอกและเดินทางกลับไปข้างใน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีช่วง ของการเดินทางเนี่ยยาว
อืม
คือออกไปข้างนอกให้ไกลกลับไปข้างในให้ลึก
ค่ะ ข้างในคือข้างในจิตใจของตัวเองที่เราต้องสัมผัสได้ใช่ไหมคะ
ในจิตใจเรียนรู้ตัวเองสัมผัสให้ได้
อ๋อค่ะวันนี้ก็คุยกันมาพอสมควรนะคะกับมุมมองของกวีท่านนี้ที่เป็นกวีโดยเนื้อแท้เลยนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่รังสรรค์แล้วก็เขียนขึ้นมาเพื่อหวังจะเป็นประโยชน์ด้วยเฉพาะกับหนังสือนอกเวลาด้วยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะเอาวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถแนะนำติชมกันได้นะคะกับรายการศิลป์สโมสร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด อีเมล artclub at thaipbs dot or dot th แล้วก็หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะพิมพ์คำว่า art เว้นวรรค club เว้นวรรคไทย พี บี เอส แต่วันนี้ค่ะจะลาไปด้วยอีกหนึ่งบทกลอนนะคะบทเพลงเพราะๆของอาจารย์นะคะที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆซึ่งแน่นอนว่ายังคงมีเอกลักษณ์ของธรรมชาติและก็วิถีชีวิตด้วยขอบคุณอาจารย์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะลาคุณผู้ชมไปด้วยบทเพลงเพราะนะคะสวัสดีค่ะ
ปลูก ปลูกฝันฝากฟางไว้กลางแผ่นดิน เมื่อกายลังรินแต่ใจไม่สิ้นศรัทธา ด้วยความรัก และหวังเรายังฟันฝ่า ผ่านวันเวลา ศรัทธาไม่เคยเสื่อมคลาย บนหนทางอย่างกลายมากมายคำถามโลกเคยงดงามกลับโทรมเสื่อมทรามเลวร้าย ความอุดมสมบูรณ์สิ้นสูญมาลายผู้คนโหดร้ายทำลายน้ำใจแผ่นดิน ปลูกฝันฝากฟางไว้กลางหัวใจ ผลิดอกออกใบ สดใสสมใจทวิน ฝากเพลงนี้ลอยลมไปถ้าใครได้ยินช่วยกันกอบกู้แผ่นดิน ให้คืนชีวิตชีวา บนหนทางอย่างกลายมากมายคำถาม